เปิดตัวกันไปแล้วค่ะสำหรับงานแถลงข่าวการถ่ายทอดสดสวนดอกร้อยดวงใจเพื่อชีวิตสดใสห่างไกลทาลัสซีเมียเนื่องในวันมหิดลปี 54 ค่ะเพื่อหารายได้สมทบทุนมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกช่วยเหลือผู้ป่วยยากไร้ทาลัสซีเมียและจัดซื้อเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับศูนย์ความเป็นเลิศทางด้านการแพทย์ค่ะซึ่งได้รับความร่วมมือจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ร่วมกับมูลนิธิโรงพยาบาลสวนดอกโดยไฮไลท์ในงานครั้งนี้คงจะหนีไม่พ้นละครพิเศษเรื่องรักนี้ไม่มีจางซึ่งนำแสดงโดยมอสปฏิภาณปัทวีการน้ำฝนกุลณัฐกุลปริยวัฒน์ท็อปดารณีนุชโพปิติซึ่งต่างก็ออกมาบอกถึงความรู้สึกยินดีที่ได้มีโอกาสร่วมเป็นส่วนหนึ่งของละครเรื่องนี้อีกด้วยค่ะ
แล้วบทนี้เนี่ยผมว่าเป็นบทที่ดีนะครับ เพราะว่า ให้ความรู้เกี่ยวกับโรคทาลัสซีเมียนะครับ แล้วก็มันเกี่ยวโดยตรงเลยครับกับ คู่สามีภรรยาที่กำลังจะแต่งงานกันชัดเจนมาก เพราะว่า หมอเจอหมอครั้งแรกหมอถามก่อนเลยว่าไปตรวจมาหรือยัง
อ๋อเหรอ
เพราะว่าแต่งงานเนี่ยบางคนเนี่ย แต่งงานถ้าเกิดว่าเป็นเมืองนอกเนี่ยเขาให้เลิกกันเลยนะครับ
แล้วเป็นทั้งคู่อ่ะ คนที่เป็นทาลัสซีเมียเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะต้องเสียชีวิตทุกคนนะคะ คือเขาสามารถที่จะมีชีวิตได้เหมือนคนปกติทั่วๆไป คืออายุ 20 30 40 50 ถ้าเกิดเขาได้รับการถ่ายเลือดอย่างเพียงพอ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเงินที่เราบริจาคไปให้กับประชาชนที่เขาไม่สามารถที่จะมีเงินทุนในตรงนี้ทั่วถึงนะคะเขาได้ทำรักษาอย่างทั่วถึงเนี่ยเราก็สามารถที่จะเปิดโอกาสให้เขาอีกทางหนึ่งค่ะ
ก็เห็นแล้วก็น่าเห็นใจจริงๆต้องบอกว่าทาลัสซีเมียเนี่ยต้องบอก1 ใน 3ของคนไทยเป็นเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นโรคพันธุกรรมของความเป็นคนไทยของเราเพราะฉะนั้นเราต้องช่วยกันนะคะภาคเหนือนี่เป็นกันเยอะเลยแล้วอย่างที่บอกว่าศูนย์โรงพยาบาลก็มีน้อยทางอีสานก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราเริ่มต้นมีความรู้เรื่องนี้ก็จะช่วยกันลดความเสี่ยงต่อการเป็นโรคทาลัสซีเมียค่ะ
ละครพิเศษเรื่องรักนี้ไม่มีจางเป็นละครที่ถ่ายทอดชีวิตเรื่องราวส่วนหนึ่งที่เป็นความจริงของผู้ป่วยทาลัสซีเมียซึ่งคือหนึ่งในรายการถ่ายทอดสดสวนดอกร้อยดวงใจเพื่อชีวิตสดใสห่างไกลทาลัสซีเมียนอกจากนี้ยังมีสารคดีเรื่องสั้นของชีวิตคนไข้เฉียดตายครั้งหนึ่งที่ได้ฝากชีวิตไว้ในมือหมอรวมไปถึงเรื่องราวพิเศษจากคนสวนดอกสู่องคมนตรีที่ต้องขอบอกว่างานนี้ไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะโดยจะออกอากาศให้ได้ชมกันในวันอังคารที่ 13 กันยายน 2554 ตั้งแต่เวลา 22:30 น.ถึง 24:15 น.ทางช่อง Modern Nine TV